จำเป็นที่ต้องมีทางด้าน import license นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทางทางทางจีนเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่ควบคุม ด้วยร่วมร่วมมือกับทางสมาคมของภาคเอกชนจีนเองเนี่ยคือมันก็ต้องมี co-partner ด้วยถึงจะสามารถมี license นะ license ที่ given เนี่ย คือนอกจาก importer ที่จีนเองนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวแหล่งผลิตด้วยควบคู่กันไปนะครับมันก็ยังควบคุมทั้งทั้งในเรื่องของตัวทั้ง supply chain อยู่ครับถ้านี้เนี่ยทางภาครัฐสามารถมีการเปิดเจรจากับจีน เพื่อที่ทำให้ทาง ผู้ประกอบอุตสาหกรรมทางด้านอาหารเนี่ยสามารถ break through ตลาดนี้ได้เนี่ยผมคิดว่านี่จะเป็นประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์อย่างสูงนะครับ ประเด็นที่สองเองนี้เนี่ยทาง ประเด็นที่สองเองนี้เนี่ยทางบริษัทที่ประกอบในธุรกิจนี้เองนี้เนี่ย จำเป็นที่จะต้องได้ license เนี่ยจากทางด้าน ทางด้านกระทรวงเกษตรนี่คือ ดี โอ ดี นะครับกรมกรมปศุสัตว์ เพราะว่าเรื่องอาหารเองนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวทุกทุก recipe เนี่ยจะต้องมีการจดขึ้นทะเบียนเป็นเรื่องของเรื่องของตัวมันเหมือน อย. แล้วก็ ดี โอ ดี ก็จะมีการประกอบ ดี โอ ดี กับต่างประเทศเช่นจะเป็นจะเป็นประเทศญี่ปุ่นออสเตรเลียไต้หวันต่างๆเนี่ยก็มีการร่วมมือกันนะครับ ทีนี้ตัวมาตรฐานดังกล่าวเองเนี่ยถ้าเกิดได้รับความสะดวกในการที่ว่าทุกทุกอาหารที่ผลิตออกมาเนี่ยจะทุกสูตรเนี่ยอย่างเช่น ยกตัวอย่างไม่ทราบว่าถ้าถ้าทุกท่านมีมีสัตว์เลี้ยงอยู่ เลี้ยงจะเป็นหมาหรือแมวก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ สมมติใช้ ยี่ห้ออย่าง Alpo เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทางปี ศูนย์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 แปดเนี่ยเราเป็นผลิตให้ Nestle เองนะครับ ทุกสูตรที่จะขึ้นขึ้น ที่จะผลิตออกมาเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนทุกทุกครั้งและต้องได้รับการ endorse จาก ดี โอ ดี ถ้ากระบวนการนี้สามารถทำได้เร็วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่ bring product development เนี่ยขึ้นในการที่ออกสู่ตลาดได้เร็วขึ้น นะแต่นี่ทางการออกสูตรทีหนึ่งเนี่ยกว่าจะขึ้นทะเบียนได้บางทีใช้เวลาตั้งหกเดือน ซึ่งมันมันค่อนข้างช้า นะซึ่งนี้ทางซึ่งอันนี้ผมคิดว่าคงอยู่อยู่ในทางด้านทางด้านกระทรวงเกษตรนะครับ นะครับซึ่งซึ่งนะครับอันนั้นถ้าเกิดไซโค ได้สั้นลงเนี่ยก็สามารถ สร้างจุดแข่งขันของเราเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องสมาชิกที่มีการประกอบธุรกิจในกลุ่มนี้เองนี้เนี่ย พวกที่เป็นรายเล็กเนี่ยอาจจะรับผลกระทบเยอะเนื่องจากปี ศูนย์แปด เนี่ย ราคาเกษตรได้มีการปรับราคาขึ้นสูง แล้วก็ในส่วนของตัวในส่วนของตัวทาง ทางด้าน ทางด้านในส่วนของตัว working capital ในกลุ่มพนักงานจำกัด ฉะนั้นก็มี หลายบริษัทเนี่ยที่เป็นรายเล็กเองนี้เนี่ยก็ได้ผลกระทบค่อนข้างเยอะเนื่องจากไม่มีความสามารถในการจัดซื้อ procure ทั้งสินค้าพืชผลเกษตร นะครับเนื่องจากในจุดของตัวกำลังเงินที่ค่อนข้างต่ำ ก็มีบางหลายบริษัทซึ่งมีผลกระทบที่ปิดที่ปิดไปแล้วก็จึงมีมีอยู่สองสามบริษัทติดต่อทางผมว่าทางทางเรา สนใจที่จะเข้าไปซื้อเขาหรือเปล่านะครับซึ่ง ฉะนั้นอันนี้จะเรียนว่าคงคงไม่ได้มองในแง่ของตัวธุรกิจที่ทางทางผมประกอบการอยู่ แต่ว่าเป็นเรื่องของตัวรายอื่นที่กระทบนะครับซึ่งซึ่งนี่ผมน่าเสียดายว่ามันมีกำลัง capacity ที่อยู่แล้ว ถ้าเกิดทางภาครัฐสามารถส่งเสริมจุดนี้ได้เนี่ยจะทำให้ capacity เนี่ยสามารถ turn เป็นเป็น value แล้วก็ export number ให้ได้นะครับ อีกอีกธุรกิจหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยของตัวทางด้านทางด้านกระบวนการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ ในส่วนที่เป็นในเรื่องของตัว นะครับสามประเด็นที่ผมได้เรียนคือเรื่องของการการขยายตลาดซึ่งจีนเนี่ยน่าสนใจมาก นะครับเรื่องตลาดใหญ่ด้วย นะครับอันที่สองคือในเรื่องของตัวกระบวนการที่ทางเกี่ยวราชการเรื่องการขึ้นทะเบียนนะครับอันที่สามคือเรื่อง working cap สำหรับผู้ประกอบการรายเล็กอันอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากฝากไว้นะครับ อีกธุรกิจหนึ่งที่คิดว่าเป็นส่วนที่เราเกี่ยวข้องด้วยคือ Carbon Minerals นะครับเรา มีบริษัทที่ทำเรื่องของการผลิต lime chemical นะฮะที่สนับสนุนทางด้าน steel industry แล้วก็ ส่งออกด้วยลูกค้าอย่างเช่น Tata Steel นะครับก็ใช้หรือทางสหวิริยาก็ใช้เป็นเป็น lime นะครับซึ่ง เป็น True Value Chain ที่เรามีมีเหมืองอยู่ในในตรงสระบุรี นะครับแล้วก็เป็นเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทยด้วยโดยกำลังผลิต ในการส่งออกจริงแล้วมีออเดอร์ในการส่งออกที่ออสเตรเลีย เพราะว่าเราเรามี quality lime ที่ดีมากนะครับ แต่ว่าจุดที่ทางบริษัทได้มีข้อจำกัดก็คงเป็นเรื่องของตัวตัว working capital line นะครับแล้วก็หลายหลายหลายคนที่ทำเรื่อง mineral business เองที่จริงแล้วมัน สิ่งที่เราขายได้มัน value chain ได้ได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าจากต้นน้ำนะครับตั้งแต่ขุดขุดออกมา process อันนั้นจริงแล้วเป็นรายได้ที่มี contribution สูง เข้าเข้าประเทศในเชิงในเชิงในเชิง value added chain นะครับก็ ตรงจุดนี้กลุ่มนี้ก็มีออเดอร์แต่ว่าไม่สามารถผลิตออเดอร์ได้เพราะว่าเจอ working capital line จำกัดนะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นจุดที่ที่นั่นที่เป็นที่เป็นอยากจะฝาก อันนี้ก็ต้องคุยกับแบงก์ชาติกับทางทางแบงก์พาณิชย์ นะครับอีกประเด็นหนึ่งสำหรับด้าน export อยากจะฝากเอาไว้คือเรื่องของการพวกส่งออกนะครับ คนส่งออกที่จริงแล้วเนี่ยก็เป็นคงเป็น concept เดียว คล้ายๆกับ ซี พี นะครับที่ได้ mention ไว้ก็คือว่า สิ่งที่ผู้ประกอบการส่งออกนี่ผู้ผลิตในประเทศไทยและส่งออกไปที่กลัวที่สุดก็คือว่าส่งไปแล้วเก็บตังค์ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นไอ้เรื่องของตัวตัวนี้เองเนี่ยในเรื่องของตัว credit guarantee มองอีกข้างหนึ่งเนี่ยกับในเรื่องของตัวจะเป็นเรื่องทางด้าน ทางด้าน Exim Bank เองนี้เนี่ยที่สามารถ provide insurance ได้สมมตินะครับจะช่วยผู้ส่งออกได้เยอะ เพราะว่า เวลาเราสามารถที่ถ้าผู้ประกอบการสามารถที่จะได้ออเดอร์เข้ามานะครับถ้ามีทางด้านทางด้าน Exim ทางด้าน Export Insurance เนี่ยสามารถ Export Insurance มามาแพ็ค เพื่อขอไลน์กับแบงค์ได้ฉะนั้นอันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่จะจะช่วยเหลือทางด้านพวกพวกส่งออกจะได้ได้ดียิ่ง แล้วก็อีกประเด็นที่ สี่ ที่สำคัญนี่คือ อีกตัวหนึ่งคือในเรื่องตัว hedging tools เพราะว่าปีนี้เนี่ยทางด้าน foreign exchange เนี่ยจะมี volatility สูงมาก แล้วหลายหลายปีปีที่ผ่านมา ถ้าเกิดไม่มี hedging tools ที่ทางผู้ประกอบการสามารถเข้า access เข้าไปในการที่จะไป hedge ได้เนี่ยนะครับเพราะว่า ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง maturity ของ hedging จะเป็น หก เดือน สาม เดือน หรือ เก้า เดือนเนี่ยนะครับ ตรงจุดนี้เองนี่เนี่ยเขาสามารถที่เขาน่าจะมีสามารถที่มี window ที่เข้าไป เขาสามารถที่ quote เป็น fixed price นะครับแล้วเวลาเก็บเงินออกมาเองเนี่ยไอ้ตัว cycle ของ collection เนี่ย มันสามารถที่จะตรงไปตาม tools นั้น maturity เนี่ยสามารถ meet ได้เนี่ยมันทำให้เขาไม่เกิด affect ของการปรับเปลี่ยนของ exchange แล้วทำให้ตัวรายได้ของเขาเองสำหรับที่ไปทำ กิจกรรมต่อไปเนี่ยเขาจะได้สามารถ flourish ได้ดีอันนี้อาจจะฝากอีกตัวหนึ่งไว้ครับ
ดีครับต้องขอขอบคุณนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะครับคือถ้ารวมทุกหมวดอุตสาหกรรมที่มามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นวันนี้ก็บวกกันแล้วก็ เกือบครึ่งหนึ่งมั้งครับของมูลค่าการส่งออก ของประเทศนะครับ ต่อปัญหาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาตนะครับที่จะสะท้อนจากสิ่งที่รับฟังเนี่ยก็คือ กลุ่มผู้ประกอบการในส่วนของภาคเอกชนนี้ก็มี ความพร้อมและก็ความตื่นตัวพอสมควรนะครับในการที่จะ พูดง่ายๆก็คือดิ้นรนนะครับเพื่อ ความอยู่รอดนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ สะท้อนให้เห็นอีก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 ประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ ไม่ค่อยมีเรื่องของการ เข้ามาแล้วก็มีลักษณะเป็นเมนูที่จะมาขอความช่วยเหลือ จากทางภาครัฐมากนักนะครับนอกจากในการในส่วนที่จะอำนวยความสะดวกเรื่องของการเข้าถึงใบอนุญาต สิ่งที่จะขอความช่วยเหลือมากที่สุดก็คือน่าจะเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ย ท่านก็อาจจะพอทราบว่าในส่วนของ นโยบายของทางรัฐบาลก็ออกไป ทั้งในส่วนของ Credit Guarantee นะครับ ด้วยการเพิ่มวงเงินให้กับทาง Exim Bank เพื่อ ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับตาม ภาระที่ได้รับมอบหมายไปนะครับซึ่งในส่วนของ Exim Bank เองก็คาดว่า วงเงินที่ในส่วนของทุนนะครับที่ทางรัฐบาลจะฉีดเพิ่มเติมเข้าไปที่ Exim Bank นั้นก็น่าจะทำให้เขาสามารถที่จะค้ำประกันมูลค่าส่งออกได้เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับต่อปี ซึ่งตรงนั้นก็น่าจะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะกับผู้ประกอบการ ที่ค้าขายกับประเทศที่มีความเสี่ยงในแง่ของ การจ่ายเงินการชำระเงิน ในเรื่องของ working capital ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสพบปะกับทาง ธนาคารพาณิชย์ อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็สะท้อนต่อความต้องการของเขาก็คือการจัดให้มีโครงสร้างการค้ำประกันสินเชื่อนะครับโดยเฉพาะในหมวดของผู้ประกอบการขนาด ระดับ เอส เอ็ม อี นะครับที่จะสามารถเข้าถึง วงเงินสินเชื่อได้มากขึ้นนะครับก็คือรัฐเข้าไปช่วยลดความเสี่ยงให้กับผู้ปล่อยกู้ในระดับหนึ่งนะครับ